างของศีลธรรม ทางของการเจริญจิตภาวนาคือการฝึกจิตใจ เพื่อคลี่คลายความหลง เพื่อที่เราจะได้ปรับความเห็นให้พ้นจากความเห็นผิด นะให้มีวิปัสสนาเพื่อจะได้พ้นจากความหลง นะ เราไม่ได้ เรียนรู้เพื่อให้มันหลงเพิ่มนะ ไม่ได้เพิ่มเรื่องราวให้มันหลงไปหน้าเข้าใจความหมายไหม เราเรียนรู้ในการฝึกสติสมาธิให้มีกำลังเพื่อคลี่คลายความหลงผิดความเข้าใจผิด นะ เรียนรู้ให้เห็นตามความจริง นะโดยเฉพาะทางที่พระพุทธเจ้าท่านชี้ไว้ให้พวกเรา นะได้เดิน นะยกขึ้นสู่ฐานะผู้ประเสริฐ แต่มันไม่ใช่แค่การครองผ้า เห็นไหม บางคนอาศัยการครองผ้าเพื่อแสวงหา เพื่อสนองตัณหาของตัวเอง อาศัยผ้าเหลืองเนี่ยแหละนะ เห็นไหมตามข่าวก็อย่างที่พวกเราเห็น นะ แสดงว่าผ้าเนี่ย ยังไม่ใช่ทั้งหมดของพรหมจรรย์นะ แค่ครองผ้าเนี่ยยังไม่ใช่ทั้งหมดของพรหมจรรย์นะ มันจะต้องรักษาทะลุเข้าไปถึงภายในใจ นะ คลี่คลายความ ยึดมั่นถือมั่นนะคลี่คลายความหลง นะ เรียนรู้ในการสลัดคืนนะ คลี่คลายออกไม่ได้เพิ่มเรื่องให้พวกเรานะ อย่างพวกเราทุกวันนี้มันก็มีช่องทางของการเรียนรู้ธรรมะเนี่ยกว้างขวางกันออกไปเยอะแยะมากมาย เราจะรู้ได้ยังไงใครสอนถูกใครสอนผิด นะ ตัวนี้มันขึ้นอยู่กับสติปัญญาของผู้ที่เดินทางแล้วล่ะ นะใครจะไปตามจับผิดกัน นะแต่ให้เรารู้ว่าทางเดินเนี่ยมันจะให้ความทุกข์เนี่ยเบาบางลง นะความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธเบาบางลงความหลงเบาบางลงความเห็นผิดเบาบางลง ถ้าใจเรามันคลี่คลายออกเนี่ยแสดงว่าเราเดินถูกทาง นะเห็นไหมบางช่องก็ไล่ด่ากัน เห็นไหมผู้ศึกษาธรรมะ เราเห็นคนศึกษาธรรมะแล้วเขาพูดกันเนี่ยเห็นใน TikTok นะ เขาพูดธรรมะสำหรับเรามองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ จะเป็นฆราวาสพูดก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเป็นสิ่งที่ควรยกขึ้นมาพูดคุยกัน นะ แต่ยกขึ้นมาเพื่อ แบ่งปันกันเพื่อเกื้อกูลประโยชน์ต่อกัน นะแต่ไม่ใช่ศึกษาเพื่อที่ไปประหัตประหารกัน นะพอศึกษาแล้วก็ ว่าเราดีนะ ก็ไปสำคัญว่าเราดีก็ไปเหยียบย่ำคนอื่น นะการที่ขาดครูบาอาจารย์นำทางก็สำคัญ นะคนที่ไม่มีครูบาอาจารย์นำทางก็จะสำคัญไม่มีคนชมก็ชมตัวเองนะ คนไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีเรื่องก็สามารถสร้างเรื่องขึ้นมาหลอกตัวเองได้ หลอกตัวเองไม่พอสามารถหลอกคนอื่นได้อีกนะ แต่ถ้าเรามีครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์จะคอยตักเตือนเราชี้ให้เรารู้สึกตัว นะ ผู้ศึกษาเนี่ยควรสังเกตเห็นดูว่าใจเราเนี่ยมันเล่าร้อนไหม นะเวลาที่เราเห็นคนทำดี นะ เวลาที่เราเห็นคนทำผิดเนี่ยเราเหยียบเขาซ้ำหรือเปล่า นะลองสังเกตดูใจตัวเอง นะเวลาที่เห็นใครทำดีก็เล่าร้อนไม่พอใจร้อนรนเนี่ยแสดงว่ามีความถือตัวอยู่ในนั้น มีความสำคัญว่าเราต้องดีอยู่ นะ หรือว่าถ้าเราเห็นใครด้อยกว่าเราเหยียบย่ำเขาได้ก็แสดงว่า เราสำคัญว่าเราดีกว่าเขาก็สามารถเหยียบย่ำเขาได้ นะ มรดกอันล้ำค่า ของพระบรมศาสดา คือพระธรรมคำสั่งสอนที่พระองค์ตรัสไว้ชอบแล้ว นะผ่านกาลเวลามา 2,568 ปีก็ยังงดงามอยู่ ถ้าพวกเราน้อมเอาธรรมะมา อบรมเพาะบ่มใช่ไหม ไม่ได้บันทึกใส่ในหนังสือแล้วก็แล้วกันนะ บันทึกลงในพระไตรปิฎกแล้วกันใส่ตู้ล็อกไว้ เป็นอันแล้วกัน ไม่ใช่อย่างนั้น นะเอาไว้ศึกษาเพื่อน้อมนำเอาธรรมเหล่านั้นมาคลี่คลายความทุกข์ความเศร้าหมองของใจเราให้มันพ้นจากความหลงจากความเห็นผิดไปได้ นะคลี่คลายความหลงไปได้ นะ ความรู้สึกตัวคือสติ นะ ทางเดินทางสายเอกเขาเรียกว่ามหาสติปัฏฐาน นะทางสายเอกที่นำพาสรรพสัตว์พ้นจากทุกข์ถ้าเรารู้สึกตัวเอง เราจะไม่ไปว่าคนอื่น นะถ้าเรารู้สึกตัวเองนะเราจะไม่ไปเห็นโทษของคนอื่น ถ้าเรารู้สึกตัวเนี่ยเราจะเห็นโทษของตัวเองทำไมเราถึงชอบว่าคนอื่น ทำไมเราถึงชอบตำหนิคนอื่น ทำไมเราถึงชอบเหยียบย่ำคนอื่น เพราะว่าใจมันทุกข์นั่นเอง ใช่ไหมใครมีสิ่งไหนเขาย่อมแสดงสิ่งนั้นถ้าเราสังเกต ใครมีอะไรเป็นสมบัติเขาย่อมแสดงสิ่งนั้นแสดงว่าคนที่เขาสามารถว่าร้ายกระทบกระเทียบส่อเสียดดูหมิ่นได้นั่นเป็นเพราะว่าใจของเขานั้นสะสมความทุกข์มานานแล้ว นะทำไมเขาถึงว่าร้ายทำไมเขาถึงกล่าวร้ายทำไมเขาถึงพูดกระทบกระเทียบ เห็นไหม เพราะว่าใจเขาเนี่ยสั่งสมความทุกข์มานานสิ่งที่เขามีก็คือสมบัติของเขานะไม่ใช่สมบัติของเรานะ คนที่มีความเย็นใจเนาะ มีสุขติมีความเย็นใจมันก็ไม่ร้อน อยู่ไหนก็เย็นสบาย นะเหมือนบ้านเรามันเย็นสบาย เราสร้างบ้านมันมี ร่มเงามี เครื่องมุงบังแดดบังลมอบอุ่นเย็นสบายบ้านนั่นคือที่อยู่ของกาย เนาะ ใจ คือที่อยู่ของสุขหรือทุกข์ ถ้าเกิดว่าใจเราไม่ได้คลี่คลายเรื่องราวความสกปรกความสับสนความเข้าใจผิดมันก็เก็บแต่เรื่องราวสะสมไว้ เต็มไปด้วยความสับสนจิตใจ สับสนวกวนวางใจลงไม่ได้กังวลหวาดกลัวหวาดระแวงเข้าใจผิดถือผิดไปเอง นะทุกอย่างกลายเป็นภัยไปหมดเลย นะสิ่งที่จะเกื้อกูลเรา ให้เรียนรู้ได้ชัดก็คือสติปัญญา สติปัญญาจะเกิดขึ้นได้จากการอบรมภาวนา ด้วยใจที่เป็นกลาง เดิมที ถ้าเรายังไม่มีกำลังของสมาธิยังไม่มีกำลังของความเป็นกลางเนี่ย เราจะหมุนไปตาม ความเห็นของตัวเองอย่างเดียว นะ ซึ่งความเห็นของเราก็คือเรา ความเห็นที่มันมีความลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะกลัวอยู่ นะความเห็น ผลลัพธ์มันก็เลยยังสับสนอยู่ นะแต่ถ้าเรามีความเป็นกลางแล้ว เราไม่ได้เชื่อเลยนะ ธรรมะนี่ไม่ได้ให้เชื่อเลย นะไม่ได้ให้ค้านด้วย แต่ให้เราเปิดใจในการศึกษาท่านเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ นะใจที่สามารถเปิดใจในการศึกษาได้ คือใจของคนที่ปราศจากอคติ อย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็อย่าเพิ่งคัดค้านให้เรียนรู้ดูก่อน วางใจไว้กลางๆในการศึกษามันจะค่อยๆคลี่คลายความสับสนลงไป นะ ใจที่มีกำลังของความ รู้สึกตัวขึ้นมานะสิ่งที่เราจะเห็นสิ่งแรกเลยคือความคล่องอยู่ของใจเรา นะ ความคล่องอยู่ของใจเรา นะ ใจเราที่ติดอยู่ ในกามาวจร รู้เอง นะยิ่งเป็นนักบวช เห็นตัวเอง คล่องอยู่ในรูปอันสวยงามไงนะ วนเวียนไปอยู่ อาลัยอาวรณ์อยู่ พอจะเริ่มปฏิบัติธรรมพอจะเริ่มฝึก เดินจงกรมเจริญจิตภาวนาปุ๊บหลังไว้แล้ว เอาไว้ก่อน มีความสุขรอเราอยู่ข้างหน้ามันยื้อเราไว้มันไม่ให้เราทำความเพียร มันเหมือนกับวัวที่ไม่เคยเข้าคอก มันดื้อ นะ มันดื้อ มันก็จะไปตามใจมัน ถ้าเราไม่ฝึกถ้าเราไม่เรียนรู้ในการฝึกเนาะ เราจะไม่เห็นตัวเอง ทำไมพระพุทธเจ้าท่านถึงชี้ให้เราไป นะ บำเพ็ญจิตตภาวนาเพียงลำพังเห็นไหม เวลาที่เราอยู่คนเดียวเราจะเห็นความชั่วของตัวเองปรากฏ มองอยู่ในห้องนอนแล้วปิด ประตูอยู่คนเดียวดูอยากเห็นนะ แม่ชีก็ดีพระก็ดี นะ เรากลับจากเพื่อนไปเนี่ยปิดประตูเข้าห้องนอนเข้ากุฏิปิด สังเกตดู สักพักเดี๋ยวความชั่วจะปรากฏ ยิ่งเราอยู่คนเดียวเนี่ยเรายิ่งจะเห็นมันทำงานถ้ามีคนเห็นมันด้วยเนี่ยมันระวังตัว มันฉลาด มีคนอยู่ด้วยเนี่ยมันระวังตัวนะ แต่พอมันอยู่คนเดียวปุ๊บโอ้โหสารพัดเลย คนที่จะเห็นธรรมคือเริ่มเห็นโทษของความชั่วตัวเอง เฮ้ยทำไมเราถึงทำชั่วได้ขนาดนี้ แล้วก็จะเห็นความคล่องอยู่ของใจที่วนอยู่ในกามาวจร ที่มันขังเราไว้ไม่ใช่ใครขังแล้วนะ ตัวเอง ที่ไม่รู้จักโทษของกามาวจร คือเห็นว่า บุญไม่มีเห็นว่าบาปไม่มี นะ กลายเป็นประมาทใน กรรม บุญเมื่อบุญไม่มีบาปไม่มีก็ พอๆกันแล้วทีนี้ นะ ไม่มีใครเห็นไหม ในลัทธิที่มีความเห็นเขาบอกว่าบุญไม่มีบาปไม่มี นะสวรรค์ไม่มีนรกไม่มี ผู้บรรลุคุณวิเศษไม่มี แสดงว่าคนสอนกับคนฟังคือมันเท่ากัน ก็ไม่ต้องเคารพกันสิ แสดงว่าอาจารย์ที่สอนอยู่ก็ไม่มี นะ พอรู้สึกตัวปุ๊บอ้าวแสดงว่าในรายละเอียดของกรรมมันมีอยู่ นะ ท่านสอนว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมาอพยากตาธรรมา กรรมที่เป็นกุศลก็มี กรรมที่นำพาสรรพสัตว์ไปสู่สุคติสุขโต มีทาน มีศีล มีการเจริญจิตภาวนาพระพุทธเจ้าท่านสอนนะไม่ใช่เราพูดเองเออเองนะ ทางนี้นำพาสรรพสัตว์ไปสู่สุคติสุขโต จึงมีคนยินดีในทาน มีคนยินดีในการรักษาศีล มีคนยินดีในการเจริญจิตภาวนาเพื่อแก้ไขความหลงที่มันครอบงำจิตใจของเราอยู่ ท่านเหล่านั้นท่านรู้อยู่ในใจท่านก็คลี่คลายของท่านไปเอง นะ แต่คนที่เข้าใจว่าไม่มีก็ประมาทแล้วทีนี้ บุญไม่มีบาปไม่มีประมาทไปแล้ว นะ พอประมาทแล้วก็ไม่มีความละอายใจไม่มีความเกรงกลัวต่อผลของบาป นะโกหกได้นะ โกหกได้พูดได้เพื่อให้เขาคล้อยตาม ความปรารถนาของตัวเอง นะโกหกได้พูดได้ เพราะมันไม่มีบาปไงไม่มีความละอายใจ นะ เบียดเบียนได้หมด นะหลอกตัวเองแล้วก็หลอกคนอื่นต่อ นะผลลัพธ์คืออะไร ทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรเพราะไม่ได้คลี่คลายความสับสนออก ทุกข์เพราะสร้างเรื่องความเห็นผิดความสับสนขังเราไว้อยู่ นะ ถ้าเรารู้สึกตัวเราจะเห็นมันเริ่มคลี่คลายออกแล้วนะ พอคนเริ่มมีสติจะเริ่มแยกออกว่า พวกเราเนี่ยต่างมีที่มาต่างมีที่ไปไม่เหมือนกัน ทุกคนล้วนแล้วแต่มีสมบัติเป็นของใครของมัน นะ เขาก็หมุนไป เรามีที่มาของเราเรามีที่ไปของเราเขามีที่มาของเขาเขามีที่ไปของเขา สรรพสัตว์ในโลกนี้ล้วนแล้วแต่หมุนไปตามสมบัติของใครของมันเรียกว่ากรรม สมัยนั้นเรียกว่ากรรมถ้าสมัยนี้ก็เรียกว่าพฤติกรรม แล้วแต่พฤติกรรมของเราถ้าพฤติกรรมของเราเป็นไปในทางกุศลมีความยินดีในทานยินดีในศีลยินดีในการเจริญจิตภาวนาแสดงว่าเรากำลังก้าวสู่ทางอันประเสริฐ ตามพระพุทธเจ้า นะ แต่ถ้าเราไม่ได้สังเกต เนาะ ถ้าเราไม่ทันได้สังเกตก็จะเห็นโทษ ทำไมมันทุกข์จังเลยทำไมมันสับสนทำไมมันมืดมนอยู่ พอเริ่มคลี่คลายคือ เรายังไม่เจอที่พึ่ง นะ สติยังไม่มีกำลังสมาธิยังไม่มีกำลังปัญญายังไม่มีกำลังก็เลย ยังไม่สามารถคลี่คลายความหลงให้พ้นออกจากใจไปได้ มันก็เลยจับหลักไม่ถูก ทางที่จะทำให้มี กำลังที่จะฝ่าฟันพ้นออกจากสังสารวัฏนี้ได้เขาเรียกว่า กำลังของอินทรีย์พละที่บริบูรณ์ มีศรัทธาที่บริบูรณ์จากพวกเรา คนที่ไม่มีศรัทธา คนประมาทสัมมาเลเทเมาแต่พอเราได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์ที่ท่านมีเหตุผลที่ตรงต่อความจริงมันก็เริ่ม เฉลียวใจขึ้นมา เอ๊ะหรือว่า มันเริ่มเฉลียวใจขึ้นมาเหมือนเราจะพอรู้ได้เหมือนพอจะเห็นได้ศรัทธาก็เริ่มปรากฏ ใจก็มีความเชื่อมีความหวังในใจว่า เรามีสติปัญญาน้อยๆเนี่ย เราก็ยังพอเรียนรู้ได้อยู่นี่ยังพอรู้ได้ยังพอเห็นได้อยู่นี่ ทำไมครูบาอาจารย์ที่ท่านเฉลียวฉลาดยิ่งกว่าเราทำไมจะไม่มี มันก็เริ่มรู้สึกตัวแต่เมื่อก่อนมันจะมองว่าทุกคนเนี่ยสกปรกเหมือนตัวเองทั้งหมดเลย เมื่อก่อนมันจะมองโดยตัวเองเป็นมาตรฐานคือถือเอาตัวเองเป็นสัญญาอารมณ์ นะเข้าใจว่า คนจะเป็นเหมือนกัน เหมือนอย่างที่เราเข้าใจ นะ อย่าเพิ่งเข้าใจว่าคนอื่นจะสกปรกเหมือนที่ตัวเองเป็น นะใครมีอะไรเป็นสมบัติเขาย่อมแสดงสิ่งนั้น คนที่มีทัศนคติที่ดีก็มีแล้วก็จะเห็น คนที่มีความเฉลียวฉลาด นะคนที่มีความรับผิดชอบก็มีคนที่มีความเห็นแก่ตัวคนที่มีความเสียสละก็มี นะ คนที่ป่วยเป็นโรคจิตเป็นโรคประสาทก็มี โอ้เขาหมุนไปตามพฤติกรรมของใครของมันเนี่ย แต่คนที่มีสติแล้วก็เริ่มไม่ยุ่งกับคนอื่นแล้ว ก็เรียกว่าถึงฐาน คือเริ่มมีสติมีสมาธิ เป็นที่พึ่งแล้ว นะ เนี่ยกำลังของอินทรีย์พละ ความสันโดษก็ปรากฏขึ้นเราจะไม่ ไปเสียเวลากับเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์อีกต่อไป นะ มันจะรู้ด้วยญาณภายในใจเรา พวกเราจะมีความรู้ทุกคนจะมีความรู้ประจำตัว ถ้าใครพูดที่มันเลยออกไปจากเขตที่ท่านชี้ไว้เนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันทำให้เราเสียเวลานะ มันจะเริ่มทิ้งเลยปัดทิ้งเลยไม่เอา มันจะเป็นอยู่ภายในคือความรู้ของเราเนี่ยมันจะเป็นอยู่ภายใน มันมีความฉลาดในการรู้เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักเติมอาหารให้มัน อาหารของใจคือสมาธิ นะคือใจที่พ้นจากความกังวล นะใจที่พ้นจากความกังวลในอดีตใจที่พ้นจากความกังวลในอนาคตใจที่พ้นจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสคือฝึกให้สังเกตระลึกออกมาแยกออกมา เมื่อมีสติมีกำลังรองรับฐานของสมาธิแล้ว บางทีเราจะพบกับความอิ่มใจ ท่านเรียกว่าปิติ นะแต่ถ้ายังไม่พบเนี่ยมันจะหมุนไปตามกามวจร กามจะดึงเราไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโรงละครโรงสุราสิ่งต่างๆมายั่วยวนเรา นะ เหมือนพระพุทธเจ้าท่านเคยเปรียบเทียบเอาไว้ นะ ท่านเปรียบเทียบเอาไว้ว่า มีนางฟ้อนที่เป็นนางงามที่สุดในเมือง ไล่ลำอยู่ นะ ถ้าเป็นอย่างพวกเราก็เรียก เด็ก entertain ไหม นะที่เขาแบบยั่วยวนอยู่เงี้ยนะ โคโยตี้เนาะเขาเรียกเนาะ แต่อาจจะเป็นโคโยตี้แบบมีระดับหน่อยเนาะ อาจจะเป็นแบบพวก ดารานางแบบที่ไล่ลำเพื่อยั่วยวนเนี่ยนะ แล้วเขาก็ปล่อยนักโทษประหารออกมานะท่านเล่าให้พระภิกษุฟัง ปล่อยนักโทษประหารออกมาแล้วก็ ให้ประคองโถน้ำมันไว้ ถ้าเกิดว่าโถน้ำมันเนี่ยหกแม้แต่นิดนึงเนี่ย ให้ประหารได้เลย พระภิกษุที่อยู่ในที่นั้นก็เลยว่าโอ้ยากเหลือเกิน เพราะว่า ความน่าเย้ายวนของนางเหล่านั้น มันช่างเย้ายวนจิตใจเหลือเกิน พระภิกษุว่า พระพุทธเจ้าท่านก็เลยตรัสว่า มันไม่ยากหรอก ถ้าเธอรู้ว่ามีคนที่เดินตามหลังคอยตัดหัวเธออยู่ ท่านเรียกว่ามรณานุสติ คือถ้าน้ำมันหกเนี่ยคือตาย ถ้าใจเราเนี่ยส่งออกนอกเนี่ยคือตาย นะถ้าเรารู้ว่า นั่นคือสิ่งที่กำลังหลอกให้เราออกจากทางเนี่ยเราจะรู้ด้วยตัวเองเลยสำหรับคนที่มีเรือนของใจแล้วเหมือนคนที่รักษาโถได้แล้ว น้ำมันมันจะไม่หกออกทางทิศไหน นะพอจะเริ่มหกปุ๊บดึงกลับคืนแล้ว แต่เมื่อก่อนมันไม่มีเนอะเมื่อก่อนมันจะไปตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรสตามสัมผัส นะโอ้วันนี้ว่าจะฟังธรรมสักหน่อยว่าอย่างนั้น เปิด YouTube ไปเจอเพลง ฟังเพลงก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปฟังธรรมทีหลังก็ได้ คือ มันไปไม่ถึงคือแบบความตั้งใจอยากจะไปนะแต่ปุ๊บ ไปไม่ถึงมันไหลออกไปเลย นะ <coughs> มันก็เลยเป็นเรื่องของ เป้าหมายที่ชัดเจนถ้าเรียกว่าเอกคตารมณ์ ใจที่เป็นอารมณ์เดียว มีเป้าหมายเดียวชัดเจน ถ้าเกิดว่าเราวอกแวกเนาะ เราจะทำอันนั้นด้วยจะทำอันนี้ด้วย งานก็ไม่สำเร็จเพราะมันจะภาวะพะวงกังวลไปเหมือนน้ำที่มันกระเซ็นไปทั่วทุกสารทิศ กระเด็นไปทิศซ้ายทิศขวาทิศหน้าทิศหลังก็ ไม่มีกำลังแต่ถ้าน้ำที่เทไปในทิศทางเดียวน้ำมันจะมีกำลัง เปรียบเสมือนกับใจที่มีเป้าหมายเดียว ถ้าเรามีเป้าหมายว่าเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ มันจะมีกำลังมหาศาลเลยไม่มีใครหยุดเราได้ จากคนขี้เกียจก็จะกลายเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น โอ้เราไม่เคยทำความเพียรขนาดนี้ก็ลุกขึ้นมาเดินจงกรม มองย้อนกลับหลังไปเอ้าไอ้ความชั่วช้าลามกที่เราทำมาในการก่อนถ้าเราไม่เรียนรู้ในการพัฒนาตัวเอง งูอีกเป็นหมื่นเป็นแสนที่มันดึงเรา เจ้ากรรมนายเวรที่เราเบียดเบียนเขาไว้ นะ พร้อมกับงูอีกเป็นแสนยื้อขึ้นมา มึงจะหนีกูไปไหน มามึงทำชั่วมานาน มึงมันคว้าเราเดินจงกรมแบบ ตายแล้ว อยู่กับที่เฉยๆเนี่ยตกนรกแน่นอน นะ ก็เห็นโทษของความชั่วช้าลามกที่ผ่านมาของตัวเองมันเห็นในใจเราเนี่ยแหละ นะพอรู้สึกตัวปุ๊บใครจะอยากไปอยู่ในความชั่วช้า มันจะมีแรงผลักดันให้เราออกจากหลุมเพลิงแห่งความทุกข์ อยู่ไม่ได้แล้วคืนนี้ นะ เดินจนสุดชีวิตเลยว่างั้นเถอะ ไม่ได้สนใจเวลาเลยนะ เดินอยู่จนทางเดินอยู่กันเนี่ยเป็นร่องลึกเลย นะไม่เหนื่อยไม่มีเวลา นะ ฝนตกก็ยังเอาผ้ามาคลุมเดินอยู่ นะ แดดออกก็เอาผ้ามาคลุมเดินอยู่ ฝนตกก็ตากฝนเดินอยู่จนเป็นร่อง แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายไม่ชัดเจนเนอะ บวชนานแล้วก็ เซ็งเหงา อยากจะมีเมียไว้อย่างเงี้ยนะ มันก็ไปไม่ถึงแล้วเพราะกระเซ็นออกทางข้างหมดอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหม เขาบอกว่าจะ ตั้งกฎหมายให้หมายใหม่ให้พระ สามารถมีเมียได้เขาว่างี้ เนาะ หลวงพ่อครับเขาจะออกกฎหมายใหม่ให้พระมีเมียได้ครับว่าอย่างนั้นหลวงพ่อ โอ้ นี่กูเพิ่งหนีมันมา มันจะให้กูมีอีกแล้วเหรอ เมื่อเป้าหมายมันไม่ชัดใช่ไหม คนบวชนานก็อยากมีเมียเนาะมันเหงาไง <laughs> บวชโดนแล้วบวชแต่เป็นเณรไม่เคยพอจักเทื่อ <laughs> อีเป็นยังไงวะเนี่ยสิบาทได้เนาะ <laughs> อย่าไปหาส่งรูปนมรูปนั้นให้พระเด้อ <laughs> พวกเรา ได้เห็นเพิ่นบวชโดดๆนี่ละ เพิ่นก็สิมีเงินเนาะบัดสิว่าเด้ <laughs> เจอเหยื่อ <laughs> เห็นเขาทำได้เนาะได้เงินตั้งหลายสิบล้านเนี่ย เป็นแต่ลงทุนอยู่ได้เหรอวะ ถ้าเป้าหมายไม่ชัดปุ๊บมันก็หวั่นไหว รู้เลยปุ๊บโอ้ไม่เอาแล้ว นะตอนแรกก็ว่าจะบวชเพื่อแสวงหาพ้นทุกข์สักหน่อย ปฏิบัติอยู่คนเดียวในป่าเหงาไม่มีเพื่อนคุย พอมีคนคุยด้วย เอาไว้ก่อนก็ได้นะพ้นทุกข์ <laughs> มีเพื่อนคุยแล้วสบายใจกว่า ไปอย่างนั้นอีก เมื่อเป้าหมายยังไม่ชัดก็จะไปอย่างนั้น นะ ถ้าเรารู้จักเป้าหมายชัดปุ๊บก็ให้มันตั้งมั่น นะ ตั้งมั่นแน่วแน่ในทางเดินของตัวเอง นะ พวกเราได้รู้จักกับสมบัติอันล้ำค่าที่พระพุทธเจ้าได้ทอดทิ้งไว้ให้พวกเราแล้ว ให้รักษาไว้ให้ดี นะนี่คือมรดกอันล้ำค่าที่สุด นะรักษาสมบัติของพระพุทธเจ้า ด้วยชีวิตของตัวเอง เนาะ สมบัติที่ท่านประทานไว้ให้นี่คือสมบัติที่เลิศที่สุดแล้ว นะ ใครไม่เห็นคุณค่ากับเรื่องของเขา ใครไม่รู้จักคุณค่าของคำสอนเรื่องของเขาแล้ว แต่เรารู้ของเรา เราไม่ได้หวังพึ่งใครนะ เราถึงพึ่งตัวเอง อัตตหิอัตโนนาโถตนแลนั่นแหละ คือที่พึ่งแห่งตนสุดท้ายแล้วเราก็พึ่งกันไม่ได้นะ สุดท้ายแล้วเราต้องหันกลับมาพึ่งตัวเอง นะให้รู้สึกตัวเองแล้วก็เรียนรู้ นะวันนี้ก็มาพูด นะ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะก็ ให้พวกเราเป็นผู้ฉลาดในการหาปลาแล้วกันเนาะ เหมือนมาทอดแหนั่นแหละ นะคนฉลาดก็ดึงแหขึ้นมาก็เก็บ เอาแต่ตัวปลาใส่ถังกลับบ้านไป ก็ถือว่าผู้นั้นฉลาดนะ แต่คนที่ไม่ฉลาดก็เก็บเอาหมดเลยเก็บเอาทั้งเศษแก้วกิ่งไม้แห้งรองเท้าแตะเผลอๆอาจจะเก็บงูใส่ถังกลับบ้าน เดินทางยังไม่ถึงบ้านเลยโดนงูฉกกัดตายเสียก่อน เพราะนั่นคือความไม่ฉลาด เนาะวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเยียนกันถึงที่ เนาะก็ ดีใจเนาะที่ได้เห็นพวกเรา นะ เตรียมตัวบวชเพิ่มอีกก็ขออนุโมทนาเนาะ ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่าน ล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ